รีวิวบะหมี่ถ้วยนิชชินคัพนูเดิลของแท้จากญี่ปุ่น นิชชินเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกของโลกและเป็นยี่ห้อที่ขายดีที่สุดและถูกเคลมว่ารสชาติดีที่สุดแน่นอนนะครับนิชชินคัพนูเดิลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เรียงรายณขนาดนี้นะครับเป็นนิชชินที่ขายในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับนิชชินที่ขายในบ้านเราคือบริษัทไทยซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็เอามาทำแต่ว่าอันเนี้ยเป็นนิชชินที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้แฟนคลับพี่ซันส่งมาให้นะครับคุณมิ้นเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าใครอยากชิมนะครับด้านล่างพี่ซันวางลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วนะครับสำหรับนิชชินคัพนูเดิลของแท้จากญี่ปุ่น เป็นลิงก์จาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับโชคดีมีบริษัทร้านหิ้วเข้ามาขายนะครับราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าเรามาดูข้างในกันก่อนนะว่าต้นตำรับของแท้จากญี่ปุ่นนะมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวพี่ซันจะชิมรสมันจะมีรส original รส original เนี่ยพี่ซันอยากกินมานานมากแล้วนะครับคือหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับเพราะว่าอยากจะกินนิชชินต้นตำรับจริงๆอันนี้คือโดยส่วนตัวเลยนะครับเดี๋ยวพี่ซันใส่น้ำร้อนแล้วชงให้ดูให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ รสต่อไปนะครับเป็นรสซีฟู้ดอันนี้เป็นแบบ big cup ด้วยนะครับกินไปนะจุกแน่นอน このカップヌードルは味噌です รสซุปมิโซะ อันนี้น่าสนใจนะรสชีสเคอรี่นะครับหรือว่าแกงกะหรี่นั่นเอง แล้วก็ยังมีรส chili tomato นะครับ รสซอสมะเขือเทศรสซอสมะเขือเทศเนี่ยมันดูฝรั่งฝรั่งนะ <laughs> พี่สันกินได้ไม่หมดหรอกนะครับเดี๋ยวจะลองเนี่ยมันจะมี3รุ่นนะครับมันจะมีเล็กกลางใหญ่นะ เดี๋ยวพี่สันจะเรียงลำดับให้ดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้ จะมีขนาดไซส์เล็กกลางใหญ่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ซันจะต้องลอง ตัวที่มันเป็นตัวเล็ก นะครับ พี่ซันหวังว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะไม่น่าเกลียด นะหมายถึงส่วนผสมนะครับไอ้ตัว size mini เนี่ยนะ แต่ว่าลิงก์สั่งซื้อด้านล่างนะจาก Lazada และ Shopee ที่พี่ซันหาได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นไซส์กลางนะครับกับ Big Pack ตัวมินินี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่าแต่กินไปก็ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่านะครับพี่ซันแนะนำกลางๆเนี่ยกำลังดีนะไอ้ตัวเนี้ยถ้าไม่หิวจริงๆเนี่ยพี่ซันว่าไม่แน่นะไปปลายอาจจะ เอื่อยๆนะครับเว้นแต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวพี่ซันจะลอง3รสแล้วกันนะครับเป็นรส original 1ตัวนะเป็นตัวกลางเนี่ยเอาตัวนี้เลยนะพี่ซันคัดมาเลยนะครับ แล้วก็รสซีฟู้ดเป็นตัวเล็กนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ซันกลัวกินไม่หมดนะ แล้วก็รสกะหรี่เนี่ยมันมีหลายคนสงสัย อยากจะเห็นจริงๆตัวพี่ซันก็อยากจะเห็นนะพี่ซันยังไม่เคยลองมาก่อนเลยในชีวิตนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะได้ลองนะบะหมี่นิชชินรสกะหรี่นะครับมีขายแต่ที่ญี่ปุ่นนะ ลิงก์สั่งซื้อข้างล่างเนี่ยเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สั่งไปหมดสั่งไปหมดนะครับโอ้โหแบบมันขายดีมากนะขนาดว่ามันขายราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับเคาน์เตอร์ชาร์ปมาน้ำเตรียมพร้อมเนี่ยเคาน์เตอร์ชาร์ปมีน้ำบอกว่า เดี๋ยวน้ำไม่พอนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่นิชชิน original กันก่อนเลยนะครับเป็น cup middle cup นะครับแกะกันเลย แอนแอนแตนแตนแตน ว้า นี่ดูด้านในสิโอ้โหเครื่องเยอะมากนะคุณผู้ชม แล้วแบบเปิดออกมาเนี่ยคือกลิ่นหึ่งเลยนะครับ เครื่องเนี่ยจัดได้ว่า มี อะไรอะไรเยอะแยะนะครับเรียกว่ามันมีอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบ นิดๆหน่อยๆอ่ะกุ้งมันก็ดูเป็นชิ้นเป็นอันนะครับคือราคามันไม่ใช่ธรรมดามันก็ต้องทำน่ากินนิดนึงแหละนะครับ ไม่ได้เหมือนแบบของบ้านเรานะถ้วย10 กว่าบาทนะครับเปิดมามีกุ้งแห้งอบอยู่2ตัวงั้นนะ ใส่น้ำให้มันเยอะๆนะอุ๊ยหกตายแล้ว ปิดไว้นะครับแล้วก็3 นาที ตามสูตรบะหมี่ทั่วโลกนะครับเดี๋ยวพี่ซันจะแกะ ชงพร้อมกันเลยนะครับ เรามาดูรุ่น ซีฟู้ดนะครับเป็น size mini นะครับ ว่าด้านในมันจะน่ากินเหมือนกันหรือเปล่าพี่ซันเปิดมือเดียวในมือถือกล้องเฮ้ยถึงจะเป็นมินิแต่ข้างในมันก็ไม่ขี้เหร่เว้ย ดูดีนะครับมีปลาอัดด้วยนะครับ บ้านเราเรียกปูอัดแต่พี่ซันเรียกปลาอัด แล้วก็มารสแกงกะหรี่นะครับอันนี้น่าสน นิชชิน บะหมี่แกงกะหรี่ มันต้องอร่อยสิ เฮ้ยเปิดมือเดียวนะครับขาด ชิบหายละเฮ้ยโอ้โห คุณผู้ชมดู มีเครื่อง กลิ่นแกงกะหรี่หึ่งเลยอ่ะ มีเครื่องเทศนะครับแล้วก็พวก บะหมี่ นะมีตัวเนื้อสัตว์อบแห้งนะครับ พี่ซันได้กลิ่นเครื่องแกงกะหรี่แรงมากนะครับ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พี่ซันชักห่วงแล้วเพราะว่ามัน ถ้วยกลางสองถ้วยนะครับ แล้วกูไปทำขาดด้วยเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ถึงมันจะขาดแต่เราก็ มีตัวผู้ช่วยนะครับ นี่ จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเทปปิดพัสดุโอ้โห ผนึกแน่นกว่าอย่างอื่นอะไรใดๆเลยทีนี้พี่ซันกล่าวว่าจะกินถ้วยเล็ก2อันนะครับถ้วยกลางอันหนึ่งนะ พี่ซันกลัวกินไม่หมดนะครับ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวมาด้วยนะ3นะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องกินเรียงลำดับนะ แต่อันเนี้ยมันน่าจะสุกเร็ว เดี๋ยวพี่สันต้องกินเรียงลำดับนะครับกินรส original ก่อนรสแกงกะหรี่แล้วก็มาซีฟู้ดตบท้ายนะครับระหว่างรอบะหมี่สุก3 นาทีเรามาดูมายากลคั่นเวลากันก่อน คราวนี้เป็นกลลูกบอลนะครับ รส original ครบเวลาแล้วคุณผู้ชมแตนแตนแตน โอ้ เครื่องอย่างแน่นน่ะ เยอะมากๆนะครับ เราจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ในบะหมี่บ้านเรานะครับ อิตาดากิมาส โอ้โหร้อน อะไรนุ่มๆหวานๆเนี่ยไข่เหรอ กุ้งแห้ง เยอะ เส้นดีมากๆนะฮะ คือแบบ เหนียวนุ่มไม่เละนะฮะ กลิ่นนี่หอม คือมัน เวลาเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย มันจะเหมือนกันหมดทุกคนเลยในบ้านเราเนี่ยคือมันจะได้กลิ่นผงชูรสแต่อันเนี้ยมันได้กลิ่นพวกเครื่องปรุงน้ำซุป ที่มันเหมือนกับอาหารจริงๆนะครับที่มันไม่ใช่แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เนื้อรสชาติมีความเค็มนะฮะแต่ว่าไม่มากนิดเดียว นะแล้วก็ไอ้สีเหลืองๆเนี่ย หวานนะครับ มีรสหวานเหมือนวัตถุดิบจากธรรมชาติ พี่ซันกำลังหาเรื่องติมันอยู่เพราะว่าไม่ได้รับโฆษณาจากนิชชินนะครับไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้รับโฆษณาเลยไปติมันคือพี่ซันไม่รับโฆษณาจากสินค้าที่เอามารีวิวไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นนะครับ ซื้อมารีวิวเองแต่อันนี้ไม่ได้ซื้ออ่ะอันนี้เขาซื้อมาฝากนะ น้ำซุปเนี่ยนะไม่เค็มนะครับ มันมีความหอมแล้วก็มีความกลมกล่อม มีรส เค็มนิดๆนะครับรสชาติคล้ายพวก รสชาติเค็มแบบทะเลอ่ะแต่ว่ามันไม่เค็มมาก คือถ้าหิวอ่ะมันทำให้หายหิวได้เลยนะครับไอเนี่ย คือสุดยอดเลย คือจบอ่ะ ไม่ต้องไปกินอะไรอย่างอื่นอีก รสชาติมันไม่มีที่ติ อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยอาจจะชอบรสจัดๆเปรี้ยวๆจี๊ดๆอะไรแบบนั้นน่ะ มันจะหาไม่ได้ในบะหมี่ ของญี่ปุ่นแท้นะครับของเขาจะรสชาติแบบใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด นะเขาปรุง ให้ใกล้เคียงธรรมชาติมาใส่อะไรมาให้กินบ้างวะเนี่ย โอ้โห น้ำตาจะไหล อ่านไม่ออก <laughs> อ่านออกอยู่นะครับแต่ว่าดูจากส่วนผสมของมันแล้วเนี่ย เป็นเครื่องปรุงธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ว่าการปรุงรสของเขาอะเน้นหนักไปทางพวกเครื่องเทศ มากกว่าตัวผงชูรสนะครับคือเขาพึ่งผงชูรสน้อยมาก อ่ะหมดไปหนึ่งอัน คราวนี้มา กะหรี่นะ มาเรามาดูนิชชินรสกะหรี่กันนะครับ หน้าตา โห น้ำซุปนะครับมีความเข้มข้น เหมือนแกงกะหรี่จริงๆเลยนะครับแล้วกลิ่นเนี่ย คือมาหอมเตะจมูกเลยนะเดี๋ยวพี่ซันให้คะแนนนิชชิน Cup Noodle Original ของแท้จากญี่ปุ่นนะครับกลิ่น7นะครับกลิ่นมันไม่มีอะไรนะครับ รสชาติเนี่ย พี่ซันให้9นะครับให้9เลยนะครับ หายไปคะแนนหนึ่งตรงที่ถ้าใครชอบรสจัดๆนะครับแบบว่ากินไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเลี่ยนอันเนี้ยรสชาติมันจะนวลๆราบเรียบเพราะว่ามันเป็น original taste นะครับมันเป็น original flavor ส่วนรสสัมผัสเนี่ยพี่สันให้ 8.5 นะครับเส้นมันเหนียวนุ่มเด้งสู้ฟันมากนะครับก็มันจะไม่เหมือนไอ้ยี่ห้อ มาม่าบ้านเราหรอกนะเอ่ยชื่อได้นะครับยี่ห้อบะหมี่ยี่ห้ออะไรก็เรียกมาม่าแม้แต่ไอ้นิชชินเนี่ยในร้านขาย Lazada ที่พี่ซันวางลิงก์ไว้ข้างล่างเนี่ยมันยังเรียกมาม่าญี่ปุ่นเลยแบบทุเรศมากคืออยากจะด่าร้านเลยมันยี่ห้อนิชชินมึงเรียกมาม่าได้ไงมึงเรียกเนี่ยเกรงใจยี่ห้อมันบ้างนะครับยี่ห้อแรกในโลกเลยนะเนี่ยแหม พูดแล้วขึ้นแทนนะครับ อ้าวพอมากะหรี่นะครับ โอ้โหแบบ น้ำซุปมันเข้มข้นมากนะคุณผู้ชมแบบ อย่างที่ให้ดูอ่ะ และกลิ่นเครื่องแกงกะหรี่เนี่ยแบบแรงมากนะครับ โหมันโคตรแกงกะหรี่เลยว่ะพี่ซันเป็นคนหนึ่งที่โปรดปรานแกงกะหรี่นะครับ มักจะทำช่วงเวลาปลายปีแบบนี้แหละเนี่ย คลิปที่คุณผู้ชมได้รับชมอยู่นี่คือตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้นะ ถึงมันจะไม่เย็นเท่าไหร่นะเมืองไทยนะครับ อากาศแบบนี้นะ ได้โซย อากาศแบบนี้นะถ้าโซยนิชชินคัพนูดเดิล แกงกะหรี่นะครับ เส้นไม่เหมือนตัว original นะเส้นมันจะนุ่มกว่า นะใน3นาทีเท่ากันน้ำอุณหภูมิเท่ากันเวลาเท่ากันเนี่ยนะครับ ตัวเนื้อสัตว์ ที่มันให้มานะเป็นเนื้อสัตว์อบแห้ง มีความเค็มกว่าตัว original นิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะไม่มีรสหวาน แต่กลิ่นเนี่ยมันใช่เลยนะคือแกงกะหรี่เลยอะ ใครดูคลิปนี้ตอนดึกๆหิวๆก็ ไม่เป็นไรหรอกเนาะสั่งเอาลิงก์ด้านล่างอีก7วันมาถึงนะครับหายหิวกันพอดีนิชชิน Cup Noodle รสแกงกะหรี่นะครับ ชีสเคอรี่ มีความเป็นชีส อยู่น้อยนิดแทบไม่รู้สึกเลยนะกลิ่นกะหรี่กลบหมดนะครับกลิ่นพี่ซันให้9กลิ่นน่ะมันใช่ แต่พอกินไปเรื่อยๆรสชาติกลับมีความรู้สึกว่า ตัว น้ำซุปแกงกะหรี่ของมันเนี่ย ที่กลิ่นมันแรงนะแต่รสชาติมันกลับไม่ถึงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ซันเนี่ยกินแกงกะหรี่มาเยอะแล้วก็ได้นะครับแกงกะหรี่ที่แท้จริงนะ รสชาติพี่ซันจึง ให้แค่8เท่านั้นนะครับสู้ตัว original ไม่ได้นะ แต่ว่ารสสัมผัสพี่ซันให้ 8.5 นะครับรสสัมผัสน่ะ รู้สึกว่าเส้นนุ่มกว่าตัว original นะครับ เฮ้ยปริมาณมันเท่ากันเปล่าวะ ทำไมดูเหมือนตัว original มันกว้างกว่า300มิลลิลิตรเท่ากันนี่ครับอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของสีนะฮะมาตัวสุดท้ายน้องเล็กสุดของเรานะครับนิชชิน Cup Noodle รสซีฟู้ด เฮ้ยตัวเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะเว้ยดู นี่เห็นไหมมีสาหร่ายมี ปูอัดปลอมนะ นี่มีปลาหมึกปลอมด้วยเห็นไหมครับ <laughs> มันจะเจ๊งหรือเปล่าวะกูรีวิวแบบนี้นะครับเฮ้ยไอตัวนี้มีเหมือนไข่แบบใน original ด้วยนะครับ เครื่องเยอะดี นะกลิ่นเหมือนแบบพวก มันพยายามจะให้เรานึกถึงพวกอาหารทะเลอะแต่ว่ามันไม่ใช่ หรือว่ามันเป็นกลิ่นของกล่องกระดาษนี่วะ <laughs> พอถ้วยเล็กแล้ว เวลาบะหมี่มันบานอ่ะมีความรู้สึกว่ามันเต็มถ้วยมากกว่าไอ้สองอันนั้นนะครับ <laughs> หรือว่าพี่ซันรอกินไอ้สองอันนี้นะมันเกินไปเพราะตัวนี้มันอืดหรือเปล่า ถึงจะเป็น ซีฟู้ดแต่ว่ามันก็ไม่ได้เค็มจัดอะไรพี่ซันเป็นคนไม่กินเค็มนะครับ รสชาติออกจะจืดกว่าไอ้สองตัวนั้นด้วยซ้ำ มันเด่นที่กลิ่นหอมมากกว่า กลิ่นมันคล้ายอาหารทะเล กลิ่นมันเนี่ย พอหลับตาดมเนี่ยนึกถึงชายหาดเลย นึกถึงชายหาดบางแสน นั่นมันเฮ้ยนั่นมันหาดปลอมนี่หว่าไม่เอา เอาเป็นทะเลที่ภูเก็ตแล้วกันนะสวยๆนะครับ
Oh, okay.
หอมแล้วมันก็มีทะเลนะหาดทรายขาวเนื้อทรายเม็ดละเอียดนะเท้าเราที่ไม่ได้ใส่รองเท้านะเหยียบย่ำลงไปนุ่มๆละมุนมีน้ำทะเลอุ่นๆซัดเข้ามาโดนเท้านะครับ น้ำทะเลคลื่นซัดดังซ่าซ่านะครับแล้วเดินต่อไปก็จะมีไอ้พวกร้านค้าที่มันมาหลอกขายอาหารทะเลแพงๆอยู่นะครับแม่งกุ้งตัวนะ ตัวเท่านี้นะขายข้างนอกนะครับ60มาขายหน้าหาดนะครับ120นะครับแพงเท่าตัวนะครับราคาไม่ติดด้วยระวังโดนเชือดนะคุณผู้ชม กลิ่นมันเด่น กลิ่นมันเด่นกว่ารสชาติ ตัวเส้นเนี่ยคราวนี้มันกลับไปคล้ายตัว original ละแสดงว่ามีแต่เส้นของเคอรี่อย่างเดียวที่มันมีลักษณะ มนและนุ่มตัวนี้มันจะมีลักษณะแบน นะกลับไปคล้าย original นะครับ แต่ว่า มีความกระด้างลิ้นกว่าตัว original นิดนึงนะ ทั้งที่มันแช่น้ำไว้นานนะเพราะว่ารอกิน2ตัวนี้หมดนะครับ สาหร่าย เพราะว่าปูอัดปลอม มันบอกว่าปูอัดแต่ว่ามันไม่ได้ทำมาจากปูคุณผู้ชมทราบใช่ไหมไอ้เรื่องเนี้ย ปูอัดที่ขายกันน่ะ สีส้มๆ เป็นแท่งอ่ะ มันไม่มีส่วนผสมของปูเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับมันคือเศษปลา ที่มันไม่ได้ขนาดอ่ะที่เขาจับมาลากอวนแล้วมันติดมาตัวเล็กๆตัวอะไรที่มันไม่ได้ขนาดปลาอะไรก็ไม่รู้นะ เอามาแปรรูปนะสับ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 แล้วเขาเครื่องนะครับ ผสมแป้งเข้าไป ดีนะไอตัวเล็กเนี่ยพี่ซัน ดีนะไอรส ดีนะไอรสซีฟู้ดเนี่ยพี่ซัน ลองเป็นตัวเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไอตัวใหญ่เนี่ยเรียบร้อย ไม่หมดแน่นอน โอเค Nissin Cup Noodle รสซีฟู้ดนะครับ กลิ่น 8.5 กลิ่นมาเต็งเลยนะกลิ่นมาเนี่ยเปิดมากลิ่นทะเลนะครับ พี่ซันเคยรีวิวอูนิกลิ่นคล้ายๆกันกลิ่นแบบนั้นกลิ่นทะเล รสชาติ กับ drop นะรสชาติพี่ซันให้ 7.5 เท่านั้นเองรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ รสสัมผัสพี่ซันให้ 7 นะครับ ตัว ซีฟู้ดนะ เอาละ ครบหมดละ ไม่ครบนี่หว่ายังขาด chili tomato ถ้าใครอยากให้พี่กินเอาไว้คราวหน้านะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วเอาละจบกันไปนะครับสำหรับรีวิวนิชชิน คัพนูดเดิลของแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่นนะครับมีหลายรสด้วยกันพี่ซันวางลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับย้ำอีกทีนะลิงก์หายากมากนะครับกดเข้าไปนะตอนแรกนึกว่ามีกดเข้าไปสินค้าหมดเปลี่ยนร้านนะครับมีอยู่ 2-3 ถ้วย 2-3 ชุดกดเข้าไปหมดอีกแล้วนะครับ ทั้ง Lazada และ Shopee ไม่รู้ว่ามันขายดีในประเทศไทยหรือว่าร้านค้าที่หิ้วเข้ามาน่ะหิ้วมาไม่เยอะกันแน่หรืออาจจะทั้ง2อย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูลองเลือกซื้อเลือกคิดกันได้ฟังคลิปรีวิวของพี่ซันนะครับช่วยในการตัดสินใจได้นะครับก็เก็บเอาไว้กินนานๆนะครับพ้นไปจนถึงปีใหม่ได้นะครับ จุดเด่นของมันที่พี่ซันอยากจะเพิ่มเติมก็คือ ตัวมันเนี่ยสะดวกเปิดมาไม่ต้อง มีไอ้ ซองเครื่องปรุงใช่ไหมที่ฉีกบางทีแม่งฉีกพลาดนะครับลินไปโอ้โหน้ำมันกระเทียมเจียวเลอะมือเลอะเทอะนะครับมันดูไม่สะดวกเหมือนกับที่มันพูดไว้ว่าเป็นบะหมี่สำเร็จรูปอันนี้มันเปิดมาแล้วเครื่องปรุงอะไรอยู่ในนั้นพร้อมนะครับสามารถที่จะใส่น้ำแล้วกินได้เลยสะดวกสุดๆนะครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือรสชาติที่มันนุ่มละมุนนะครับไม่พึ่งผงชูรสมากจนเกินไปนะเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันขายในบ้านเรานะเราจะไม่รู้สึกถึงผงชูรสเท่าไหร่นะครับตัวมันนะครับ แล้วก็เครื่อง นะเครื่องปรุงแล้วก็พวกเนื้อสัตว์อะไรอบแห้งเนี่ย เครื่องเคียงที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าหนักแน่นจุใจนะครับก็สวยงามตามท้องเรื่องนะสมราคาของมันนั่นแหละนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็รับชมคลิปรีวิวย้อนหลังของพี่ได้นะครับพี่ซันวางลิงก์เป็น playlist ไว้ตรงนี้รวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่ดูใน YouTube นะครับสำหรับผู้ที่ดูในเพจก็กดลิงก์ด้านบนนะครับดูใน YouTube นะครับ <laughs> มีลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนะจาก Lazada และ Shopee นะครับสินค้าที่พี่ซันเอามารีวิวนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Until next time.